รสสรัญยูหมู่แก้วกนิพาพันธ์พืชเพนตอนนี้ นี่นะคะทะเบียนสมรสสรัญยูหมู่แก้วกนิพาพันธ์พืชเพนตอนนี้จะเข้าไปในงานผูกข้อมือ เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน ไม่รู้ว่าเขาแต่งกันได้ไงคะทะเบียนสมรสก็ค่ะ แต่งได้ไงไม่รู้ทะเบียนสมรสคาอยู่ งงมาก เป็นสักขีพยาน ให้สิบตำรวจเอกสรัญยูหมู่แก้วกับนางสาวอรทัยจันโท เราไปกันดีกว่าเขาไม่ต้อนรับเราแล้ว
มึงผลักอกกูมึงบอกมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงจะเอายังไงก็กูมึงผลักกูมึงชี้หน้ากูทุกอย่าง
เอาเถอะพระก็อยู่เอา
เอาก็สิเอาสิ
งั้นก็เชิญกลับครับ คุณก็ไม่ใช่แขกของบ้านนี้ เชิญครับ
ก็แล้วแต่
พ่อว่าไงคะ พ่อว่ายังไง
เอายังไงก็ได้ เอาให้มันจบไปก่อน กลับไปก่อนก็ได้ จะคุยกัน
พี่ชูเดชนะ
อ๋อค่ะ
เออมันเป็นยังไงนะเจ้าเปาเนี่ย
คือหนูอะเป็นเมียเปาเป็นเมียที่แต่งกัน
จดทะเบียนอ่ะ
จดทะเบียนถูกต้องแล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติด้วยกันอยู่ทุกวันนะไม่ได้เลิกกันนะแต่ว่าหนูก็งงเมื่อคืนเขากลับมาบ้านมาบอกกับหนูว่าเขากลับมาตอน4 ทุ่มแล้วก็มาบอกว่าตอนเที่ยงคืนตื่นมาตอนเที่ยงคืนตื่นมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะพี่จะไปเข้าเวรหนูก็บอกเอ้าจะไปเข้าเวรเหรอแน่เหรอหนูก็บอกเอาไปก็ไปสิแน่ใจนะไปเข้าเวรอ่ะจะทำอะไรคิดดีๆนะตัดสินใจดีๆนะคิดให้ดีนะแต่พอดีหนูได้ข่าวมาว่าผู้หญิงอ่ะแฟนเก่าเขาเป็นญาติกับเปานี่แหละตอนที่เขาคบกันเขาก็คบซ้อนๆกันนี่แหละเขาคุยอวดไปทั่วว่าเขาจะแต่งงานอ่ะหนูก็เลยรู้หนูก็เลยเสี่ยงสุ่มไปดูเลยผู้หญิงอ่ะเจ้าสาวในงานอ่ะนะเคยเป็นแฟนเก่าของญาติเปาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับญาติเปา
อืม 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 เออ อ๋อ
เขาแบบเปามันก็เลยแบบบอกทางบ้านไม่ได้ใช่ป่ะว่าแอบคบผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเป็นญาติกันเป็นเมียของญาติกันเขาเคยอยู่กันมา5
อืม เออ เออ
ปีไงกินอยู่กันมา5
เออ
ปีมันก็ไม่บอกกับใครที่บ้านไม่ที่บ้านไม่มีใครรู้เลยนะ
เออ เอาพ่อแม่เปาพ่อแม่เปาก็ไม่รู้ใช่ไหม
ที่ไปนี่ไม่บอก ไม่รู้จ้ะหนูอยู่บ้านพ่อแม่ยังไม่มีใครรู้เลยเขาก็ใช้ชีวิตปกติแบบ
อืม เอา อืม
เหมือนแบบกลับไปมาทำงานแล้วก็กลับบ้านมาทำงานกลับบ้านก็ปกติแต่หนูก็ระแคะระคายว่าเขาว่าคบกับผู้หญิงคนนี้หนูจับได้มานานแล้วแต่หนูก็
อืม อืมอืม อืม อ่า อืม
ไม่คิดว่าเขาจะถึงขั้นแต่งงานกันมันเกินไปไงแต่งงานอ่ะหนูได้กันมาตั้งท้องลูกคนแรกปี48อ่ะตอนนี้ลูกคนโตอายุ 15แล้วอ่ะเป็นตำรวจด้วยนะแล้วทะเบียนสมรสก็ยังขาแล้วก็ยังไม่ได้เลิกกันด้วย
อืม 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 จ้ะ อืมใช่อืม
เสื้อผ้ายังอยู่ที่บ้านอยู่เลยตำรวจยังไม่ได้
ตวาสาเพอุปัสเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะรุตตระสเนอาสจาธานิสัสหัสเอ วิสติสัตตา สานินามามิสิลสาหังเตสังธัมมันตสังฆัญจาทะเลนะนามามิหังสัมมาปาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัสเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโต